ครับสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
แม่หน่อยบอกเลขแม่นคนอารมณ์ดีตัวครับ FC
<laughs>
แนวไหนครับแม่หน่อยฝันบ่ครับ
ฝัน
ฝันจังไดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่าอั่น ขี้เข็บมากัด
ขี้เข็บกัด
แม่น
กัดไสครับ
กัดขานี่แหละ
ครับ
กัดจั่งใดก็ดึงจั่งใดก็บ่ออก ไปจั่งใดก็บ่ออก
ครับตัวใหญ่บ่ครับขี้เข็บ
ฮ้วย สิส่ำนี้แหล้วนี่
อืมตัวใหญ่แล้วครับนี่
ตัวใหญ่ค่ะส่ำ
สิส่ำนี้แหล้วนี่
อืมๆๆๆ
ส่ำนี่ล่ะนี่
ไม้กวาดเนาะค่ะเนาะ
นี่ๆซ้ำด้ามไม้กวาด
แม่นนี่ส่ำนี่นี่
เออ
ส่ำอันนี้ล่ะ
ครับ
แม่น ตัวนั้นก็บ่ออก ดึกขึ้นมาไห้แม่อยู่เมื่อคืนเนี่ยอักไห้อยู่ผู้เดียว
ฮ้องไห้เลย
อักไห้อยู่ผู้เดียวมันตอดแต่มันอักไห้อยู่ผู้เดียวมันปวด
ปวดที่ล่ะเนาะครับ
มันปวดไปไสก็บ่ออก
ครับ
ไปจั่งใดก็บ่ออก ปวดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาว่าซั้น
เฮ็ดจั่งใดจั่งเซาบาดนี้
ไปเอายาหม่องมาทา
ครับ
ยาหม่องมาทา ยาสีฟันมาทา เอ้ย บัดนี้ได้นอนแหน่บัดนี้
ครับ
เอาไสก็บ่ออก เป็นจั่งใดจั่งเป็นแนวนี้ เอายาสีฟันกับขี้ผึ้งมาทา
ครับในความฝันนั่นบ่ครับ
ในความฝันน่ะเอามาทา
ครับ
ได้นอนแหน่ในมื้อนั้น
ครับ
นอนแหน่เลย
ครับ
นอนฝันขึ้นอีกบาดนี้ ตื่นขึ้นมามันเซาแล้ว
แน่บ่ฝันขึ้นอีกติบ่
ฝันอีกแล้วมันเซาแล้วบาดนี้
ฝันว่าจั่งใดฝันว่าเซาแล้ว
มันบ่ปวดนี่แหล้ว
โอ้มันบ่ปวด
ฝันว่า
มันบ่ปวด
บ่ได้ปวดบ่หยัง
อืม
ฝันว่ามันบ่ปวด
ฝันสองเทื่อซ้อนเลย
แต่ถอนๆเลยมันบ่ปวด
ครับ
ฝันมามันบ่ปวดแบบนั้นเลยบาดนี้
ครับ
จั่งใดก็ยังเป็นแนวนี้ว่าซั้น
ครับ
เอามาทาเบิ่งก่อนนะว่าซั้น ตื่นขึ้นมาอีกเอายาสีฟันมาทาก็สะดุ้งก็ปวดบ่เอายามาทาก็บ่ปวดอีกบัดนี้
ครับ
บาดนี้จั่งใดแล้วก็บ่จัก ลักๆนอนหลับมื้อนั้นนั่นขี้เข็บตอดน่ะ
นอนอีก ครับ
แล้วนอนหลับอีก สะเดิดขึ้นอีกบาดนี้บ่ปวดเซาปวดเลยบาดนี้
ครับ
ตั้งแต่พู้นเลยเซาปวดไปเลยบัดนี้
อืมครับผมเซาปวดไปเลย
เซาปวดไปเลยเอายาสีฟันมาทา
ครับ
กับยาหม่องมาทาเซาปวดไปเลย
ครับ
เซาเลยบาดแต่พู้นแนวพู้น
มีเลขมีหยังบ่ล่ะครับเห็นเลขอยู่บ่ล่ะครับเห็นเลขบ่
นับขามัน
โอ้แดดส่องล่ะ
แดดส่อง
เอาบ่เป็นหยังหยับมาพี่หยับมาพี่แม่น้อยนี่หยับมาพี่ครับนี่
แดดส่องแม่หน่อยค่ะ
เลื่อนมานี่เลื่อนมานี่ แดดแนวห่มบ่ค่อยมีเนาะครับ
แดดส่อง
FC
บ่หันบ่แดดเนาะค่ะเนาะนั่ง
อะ ครับผมนี่คือกระจกอืมเอานับขาขี้เข็บ
นับขาขี้เข็บ
ครับ
ทางหนึ่ง ทั้งหนึ่ง ทั้งหนึ่ง 10
ทั้งหนึ่ง 10 ขา
ทั้งหนึ่ง 11 ขา
11 กับ 10
11 กับ 10
ครับ
10 ขา
ครับผม
กับ 11
ครับ
นับเบิ่งแล้ว ขี่ไปนี่แล้วไปไสบุขี้เข็บบาดนี้บ่เห็นเลย
ครับ
ความฝันน่ะ บ่เห็นขี้เข็บเลย
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย ลุกไปไสก็บ่เห็นเลย ไปหาไสก็บ่เห็น อยู่บ่นอนก็บ่เห็น ไปไสก็บ่เห็น
สิเป็นเลขตัวไหนล่ะครับแม่น้อยบาดนี้ เลขตัวไหนล่ะครับ งวดนี้ไหมครับ วันที่ 16 นี่ เป็นผู้ที่ฝันแม่นได้ครับ โอ้ย แดด
แดดส่อง
แดดส่องมันบ่มีฮ่มเด้นี่ เอ้า บอกเลข FC ก่อน
ฮ่มขามพุ้นเด้พุ้น
เออ เดี๋ยว บอกเลข FC ก่อนครับ
แนมเบิ่งมัน 7227 นี่แหละ
7227 เห็นอยู่ไสครับ
เห็นอยู่หม่องก้น อันนั้นมัน หม่องท้องมันน่ะ
ท้อง
ท้องตะขาบ
แม่น
ท้องขี้เข็บนั่นละ
แม่น
ค่ะ
เออ ครับ
แล้วอายุแม่หน่อยก็อายุ 51 ปี
51 ปี
ครับอายุ
ค่ะ
51 ปี ถืกขี้เข็บกัด
แม่น
ค่ะ
ครับผม ตัวแดงอยู่บ่ล่ะครับ เห็นในท้อง
ตัวแดงจึ่งๆ เลย
อู้ แดงจึ่งๆ เลย
แม่น
สามตัวเห็นบ่ครับ สามตัวตัวไหน
เห็นแต่สองตัวเท่านั้น
เห็นแต่สองตัว
แม่น
72
72
แม่น
กับข้างหนึ่ง 10 ข้างหนึ่ง 11
แม่น
11 ก็ได้ 10 ก็ได้ หรือว่า
110
ครับผม หรือว่า 7227 เนาะ
แม่น
ครับ อ้าว เราเหงื่อออกแล้ว เอ้า ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ให้เพิ่นไปพักผ่อนครับ เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับแม่หน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม ตัวเลขของแม่หน่อยครับ FC 72 7227 ก็กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ แล้วก็ 10 หรือว่า 11 ครับ FC ขอให้มีโชคใจครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะสิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ แต่อย่าเพิ่งไปไส FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางไปทำบุญมาครับ มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์ เกจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขาย ไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถืกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับ นางถ่าอยู่ข้างในครับ ว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เนาะ อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ เรื่องการงานการขายเนี่ย กู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับ แยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่อง อบต. นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ